สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้แม่ค้าตื่นเต้นมากจริงๆค่ะว่าของที่เอามารีวิวในวันนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็สุดคุ้มค่ะ รอบนี้ไอรินต้องเรียนว่าไอรินทำตามคำเรียกร้องของพี่ๆนะเพราะพี่ๆหลายท่านส่งมาบอกว่าให้คุณไอรินจัดเซตของที่เป็นงานพลอยเป็นสร้อยคองานพลอย บวกกับเซตของเขาว่าจะเป็นต่างหูก็ดีแหวนก็ดีเอาเป็นเซต combo ที่คิดว่าถูกที่สุดที่คุณไอรินหาให้ได้แล้วบวกกับคุณภาพดีๆคุณไอรินหาให้หน่อยแล้วส่งมานะคะทาง direct message มาไม่ต่ำกว่า สิบ ท่านไอรินจัดให้เลยค่ะ รอบนี้ สี่ รายการมีอะไรบ้าง แอบแวบๆให้ดูดีไหมสี่เซตสุดคุ้มค่ะ เดี๋ยวให้ดูแวบๆอย่างนี้นะ เซตแรกจะเป็นสร้อยคอพลอยที่ประดับด้วยพลอย สาม ชนิด ตัวนี้มากับแหวนเข้าเซตค่ะ แหวนเข้าเซตก็สวยสุดปังเลยค่ะ หายากด้วยแหละแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะรีวิวอันนี้เป็นอันแรกนะคะ ส่วนรายการที่สองค่ะ รายการที่สองอันนี้พี่ๆต้องแย่งกันแน่ๆเลยอ่ะมีเซนส์ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะส่วนตัวแม่ค้าเองยังรู้สึกว่าแบบมันคุ้มที่จะซื้อมากๆค่ะ ตามท้องตลาดยากที่จะเห็นราคาแบบเนี้ย ไม่ใช่ยากหรอก เชื่อว่าไม่มีด้วยซ้ำนะคะ เป็นสร้อยคอทับทิมสยามมากับต่างหูทับทิมสยาม และสีของทับทิมสยามสีแบบ ดูดดื่มสีใช่เลยใช่เลยจริงๆ เป็น character ของสยาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบดีด้วย ที่สำคัญคือมันถูก รอบนี้ต้องบอกเลยว่ามันถูกสะใจค่ะ เซตที่สามเป็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเขียวส่องเส้นนี้ค่ะ และเขียวส่องตัวนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ไล่ดูไปนะ รายการที่สาม แปะไว้เลยว่าฉันต้องซื้อ ฉันต้อง เอฟ ให้ได้ ฉันต้องรีบ อ่ะ ทุกรายการเลยนะคะ ใครใครชอบสีพลอยตัวไหน พี่ๆตัดสินใจอย่างรวดเร็วค่ะ มีเพียงอย่างละเซตเท่านั้น ขายแล้วไม่รู้จะหาได้แบบนี้อีกหรือเปล่า สมมุติต่อให้หาได้ใกล้เคียงราคาจะได้แบบนี้หรือเปล่า บอกยาก บอกยาก แล้วแต่รอบนะคะแล้วแต่ว่ามันจะฟุกได้มาหรือเปล่า สุดท้ายจะเป็นตัวนี้บุษราคำค่ะ หลายท่านบอกหาบุษราคำกับเขียวส่อง แล้วก็ทับทิมสยามยากจริงๆที่มาเป็นเซต วันนี้ไอรินหาได้นะ และพี่ๆจะต้องตัดสินใจให้ดีค่ะ ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ สี่เซตสุดคุ้มค่ะ <laughs> รายการที่หนึ่งนะคะ เราจะขายเป็นเซตจะมีด้วยกันสองชิ้น ชิ้นแรกจะเป็นแหวนแบบนี้เลยนะคะ แหวนวงนี้จะเป็นไพลิน บุษราคำ และทับทิมค่ะ ทั้งสามชนิดนี้เป็นพลอยธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพพลอยโดยการที่ปรับปรุงโดยผิดธรรมชาติ เช่นทำสี ฉีดสีหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มาดูในส่วนของชิ้นที่สองจะเป็นตัวส่วนของสร้อย ซึ่งสร้อยค่ะ มีใบรับรองพลอยเรียบร้อยแล้ว จะมีทับทิม บุษราคำและส่วนสีน้ำเงินตัวนี้เป็นไคยาไนท์ค่ะ ไคยาไนท์สวยๆ สีจะสวยกว่าไพลินก็มีนะคะ และสายแร่ของไคยาไนท์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับหมาพลอยของทางพม่า ไคยาไนท์เม็ดนี้มาจาก origin จากพม่านะคะ บุษราคำเป็นของบางกระจะไทยแลนด์บ้านเรา และทับทิมเม็ดนี้เป็นของทางบ่อแอฟริกาค่ะ เวลาใส่แหวนขึ้นนิ้วพร้อมสร้อยเนี่ยเรียกว่ามันเป็นเซตสุดคุ้มจริงๆนะคะ ไอรินให้ดูพร้อมกันแบบนี้ สวยงามมากๆเลยอ่าเดี๋ยวกลับด้านให้เหมือนกันดีกว่า นี่ไง พลอยสามสี ส่วนตัวมองว่ามีความเก๋มากๆนะคะ และถ้าพี่ๆต้องการรับเซตนี้เรามาดูที่รายละเอียดกันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของตัวแหวนก่อนเนาะ แหวนวงนี้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสร้อยเลย ในส่วนของสร้อยก็เท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักแหวน ห้าจุดสี่แปด กรัม เพชรรวม สามสิบแปด เม็ด ตีว่า สามสิบแปด ตังตกเฉลี่ยเม็ดละ หนึ่ง ตัง คุณภาพเพชรจะอยู่ที่น้ำ เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสะอาดเป็น วี เอส นะคะ ลักษณะเป็นชูเม็ดยอด คือเรียกว่าสีเหลืองจะชูยกขึ้นมาสูงกว่าระดับบ่าข้างที่เป็นพลอยไพลินและทับทิมอยู่สักนิดหนึ่งค่ะ พลอยสามเม็ดมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ สามกะรัตยี่สิบเจ็ด สตางค์ สัดส่วนของแหวนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งวัดตรงส่วนของพลอยสีเหลือง ตั้งแต่ขอบเพชรบนถึงขอบเพชรล่างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนค่ะ ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบสอง เราบริการเพิ่มลดไซส์ให้ฟรี สาม เบอร์นะคะ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ สี่ร้อย บาท และมาดูส่วนของสร้อยค่ะ สร้อยเส้นนี้ประดับด้วยพลอย สาม ชนิดหลักนะคะ สีน้ำเงินไคยาไนท์ บุษราคัมบางกะจะ และตัวทับทิมของแอฟริกา ตัวสายสร้อยมีลักษณะเป็นโซ่คั่นด้วยเพชรเป็นช่วงๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้เป็นช่วงแบบนี้ สวยงามมากๆค่ะ ส่วนของทอง ทองหนัก ยี่สิบจุดเก้าหก กรัม ความยาวสายสร้อยอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ตัวล็อกเป็นลักษณะเป็นสปริงแบบนี้ค่ะ มีตอก เจ็ดห้าศูนย์ คือเปอร์เซ็นต์ทองไว้เรียบร้อยแล้วก็ตรงปกนะคะ ส่วนของเพชรค่ะ จะมีทั้งหมดตั้งแต่สายสร้อยรวมถึงหน้าพลอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม เม็ด ไซส์เพชรเฉลี่ยจะอยู่ตั้งแต่ หนึ่ง ตังครึ่งถึง สอง ตัง น้ำหนักรวมโดยประมาณคือ หนึ่ง กะรัตครึ่งหรือ หนึ่ง กะรัตห้าสิบ ค่ะ คุณภาพเพชรอยู่ในช่วง จี เอฟ Color เทียบเท่าน้ำ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ความสะอาดมีตั้งแต่ วี เอส สวยถึง วี วี เอส และพลอย สาม เม็ดนี้แกะชั่งเรียบร้อยน้ำหนักอยู่ที่ สิบสี่ กะรัตพอดีเลย งดงามมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบเซอร์ที่ระบุ identify ตัวสร้อยคอไว้นะคะ หน้าแรกค่ะ จะเขียนระบุน้ำหนักของพลอยไว้อยู่ที่ สิบสี่ กะรัตทั้ง สาม เม็ด ส่วนต่อมาค่ะ จะเขียนไว้เลยว่าตรวจทั้ง สาม เม็ดคือสีน้ำเงิน สีเหลือง และสีแดง อีกหน้าถัดไปค่ะ เป็นตัวของ Product สร้อยเส้นนี้เขาระบุชัดเจนว่าชนิดของพลอยมีอะไรบ้าง Natural Kyanite คือส่วนสีน้ำเงิน Natural Yellow Sapphire ก็คือส่วนของบุษราคัมและ Natural Ruby นะคะ นี่คือทับทิมทั้ง สาม ตัวเนี่ยจะเขียนว่าคำว่า Natural นำหน้าหมายถึงว่าเป็นพลอยธรรมชาติทุกอย่างเลย ไม่ใช่ synthetic พลอยสังเคราะห์หรือใดๆนะคะ ทีนี้คอมเมนต์เขาระบุมาตั้งแต่พลอยเม็ดแรกเลยค่ะ มีสีน้ำเงินเขียนว่า kyanite เขาเขียนว่า no indication enhancement หมายความว่าไม่มีการปรับปรุงคุณภาพพลอยนะคะ kyanite เม็ดนี้เป็นธรรมชาติเพียวๆ ส่วนของ ruby เป็น natural corundum with indication of heat นะคะ ทีนี้ก็เอาสรุปเลยนะคะ เม็ดนี้เป็นทับทิมธรรมชาติ มีการปรับปรุงคุณภาพโดยการเผา และการใส่แก้วตะกั่วเข้าไปในเนื้อพลอยเล็กน้อยเพื่อให้พลอยมีความเงางาม แวววับจับตาขึ้น และเพื่ออุดรอยร้าวในสายแร่เพื่อประสานให้พลอยมีความแน่นมากขึ้นนั่นเอง ส่วนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของ Yellow Sapphire เขียนว่าเป็น natural corundum ก็คือเป็นบุษราคัมมันอยู่ในตระกูลของ corundum เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีการเผาปกติ เขาก็มา remark อีกว่า origin ของทั้ง สาม ตัวเป็นอะไรบ้างแลบอันนี้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะเนี่ย origin kyanite เป็นของเบอร์มาหรือประเทศพม่า ส่วนตัวบุษราคัมบางกระจะไทยแลนด์ทับทิมมาจากมาดากัสการ์จบเรียบร้อยสร้อยเส้นนี้เวลาใส่ขึ้นมาเข้าเซ็ตกับแหวนแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดู และแล้ว ก็สวยงามเช่นนี้ค่ะ หลังจากที่เราแต่งตัวด้วยสร้อยคอเส้นนี้ มันดูมีความเฟี้ยวฟ้าวอยู่ในตัวเนอะ เนื่องจากว่าพลอยมันเป็นพลอยสามชนิดรวมกัน มีความเปรี้ยว มีความมีเสน่ห์เก๋ๆเลยนะคะ แล้วดูสายสร้อยเนี่ยที่มันดูน่ารักขึ้นมาเพราะว่าสายสร้อยจะคั่นด้วยเพชรรูปดอกไม้ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาใส่แหวนด้วยกันค่ะ ก็จะแบบนางแบบเยี่ยงนี้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมีต่างหูละเดี๋ยวมันจะเยอะไป แต่ถ้าพี่ๆมีต่างหูที่สีน้ำเงินหรือสีแดงหรือสีเหลืองเอามา matching ได้นะคะ จะใส่ข้างละสีก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แต่ส่วนตัวหนูไอริน ไอรินคิดว่าใส่เพชรเม็ดเดียวก็ยังได้ หรือว่าจะเป็นต่างหูงานเพชรก็โอเคแล้วนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีต่างหูพลอยแฟนซีที่มีเม็ดเล็กๆอะไรประมาณนี้ แต่ขอให้อยู่ในสามสีนี้ละกัน พอที่จะไปกันได้ก็หยิบขึ้นมา ทีนี้มันค่อนข้างจะหาดูได้น้อยนะพลอยที่มีประดับอยู่ในสร้อยคอและแหวน แล้วมันมีความคล้าย มีความเป็นเซตแบบนี้ ปกติพี่ต้องสั่งทำกันวุ่นวายอะหาพลอยหาเพชรแล้วก็ค่าแรงขนาดไหนก็ไม่รู้นะคะ เซตนี้นะคะทั้งส่วนของสร้อยและก็แหวนเนี่ยไอรินแจ้งสเกลไปหมดแล้ว รวมถึงสร้อยมีใบรับรองพลอยเรียบร้อยแล้ว ส่วนของแหวนเดี๋ยวไอรินจะส่งทำตามให้ เซตนี้ทั้งเซตราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาดีมากๆเลย เพราะว่าได้สร้อยเส้นนี้ไปก็คุ้มและเหมือนแถมแหวนแล้วปกติแหวนวงนี้ก็ต้องมีราคาถึง เจ็ดแปดหมื่น บาท เพราะว่าหัวพลอยแต่ละอันเนี่ยเป็นชนิดของตระกูลคอรันดัมหมดเลย แล้วมีคุณสมบัติพลอยที่ดีหมดเลย อย่างที่พี่เห็นในคลิปเลยนะคะ วิดีโอหมุนเนี่ยจะหมุนอย่างละเอียดจะเห็นสีชัดเจน เห็นสายแร่ เห็นมลทินในเนื้อพลอย และจัดว่าเป็นพลอยที่ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูเซตที่สองกันบ้างว่าเป็นยังไงคะ เซตที่สองจะต้องบอกว่าเชื่อว่าต้องแย่งซื้อกันอะแล้วแน่นอนมันต้องมีคนที่ได้แค่คนเดียวอะค่ะ เพราะของมันมีชิ้นเดียว แล้วเชื่อไหมว่าคนดูทั้งประเทศอะ YouTube ไอรินเพิ่งเริ่มทำได้เดือนกว่าๆ ได้การตอบรับจากพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นซื้อไปขายหรือจะเป็นพี่ที่ซื้อใช้งานคือให้การตอบรับดีจริงๆ ฉะนั้นอะวันนี้เราต้องมาแข่งแย่งชิงดีกับของที่คิดว่าคุ้มค่าและราคาดีที่สุดในตลาดณเวลานี้ค่ะ ใครชอบแบบนี้ก็รีบตัดสินใจนะคะ ขอให้โชคดีกันค่ะ ทีนี้มาดูรายการที่สองนะคะ มันเป็นทับทิมสยามที่มีความอ่อนช้อยของชิ้นงานบวกกับคือเวลาไอรินขายพลอยไอรินจะโฟกัสที่พลอยนะพลอยมันจำเป็นจะต้องเป็นพลอยที่มีคุณภาพดีมาก่อนแบบตามแบบอาจจะเป็นเรื่องของโชคที่ว่าฟุกมาได้แบบดีแต่ว่าหลักๆพลอยต้องดีมากก่อนคุณสมบัติพลอยเนี่ยทำให้เราตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อมากกว่าทีนี้ค่ะเซตนี้มีสร้อยและต่างหูเข้าเซตพร้อมกันเลยนะคะเดิมทีเนี่ยมันมากันคนละรอบต่างหูมาก่อนไอรินเลยทำใบ cer ใบรับรองพลอยจากสถาบันให้กับต่างหูก่อนส่วนสร้อยเนี่ยยังไม่ได้ทำแต่ว่ารับรองว่าทำให้เรียบร้อยแน่นอนใครที่รับสินค้าจะมีใบรับรองพลอยให้ทุกคนเลยนะคะไม่ต้องกังวลอ่ะทีนี้มาดูกันทีละรายการแต่ขายยกเซตค่ะเซตสุดคุ้มนะคะปกติสร้อยเส้นเดียวเนี่ยเราน่าจะซื้อกันประมาณ สี่แสน กว่าแล้วทับทิมสยามเป็นอะไรที่ราคาจับต้องแทบไม่ค่อยไหวแล้วนะวันนี้นะคะก็แน่นอนว่าของสวยมันหมดอ่ะมันเหลือแต่ของไม่ดีของหางแถวนะวันนี้เราต้องมาตามหาของสวยกันตามกลุ่มเก่าๆให้ดูลวดลายก่อนนะคะ งานจะเป็นงานที่ปราณีตมากพวกนี้งานขึ้นมืองานช่างทองเก่าๆจะขึ้นมือไม่ได้มีการทำ ทรี ดี หรือใดๆเลยลักษณะเป็นดอกไม้และคุณสมบัติพลอยดีหมดทุกเม็ดค่ะ filing เต็มเต็มเต็มเม็ดเลยพลอยมีสีแดงเจือสีม่วงเป็น character สีของสยามที่สำคัญคือ filing คุณภาพพลอยที่สะอาดครบองค์จริงๆค่ะสำหรับสร้อยเส้นนี้และแบบน่ารักด้วยด้านหลังในส่วนของพลอยเนี่ย ไร้ที่ติเช่นเดียวกันและให้ดูชิ้นงานของสร้อยค่ะมีการมัดสร้อยอย่างครบถ้วนอย่างดีที่สำคัญค่ะ สังเกตว่าจะมีตัวหางหนูสามารถถอดแยกชิ้นนี้ออกจากกันได้นะคะไอรินขออนุญาตถอดออกนิดนึง อ่าพอถอดออกมาค่ะเราก็จะได้ตัวเล็กตัวนี้พี่ๆสามารถนำไปเกี่ยวกับสร้อยเพชรที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะทำเป็นตัวจี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครมีไหหลำก็เอามาใส่กับตัวห่วงนี่ใส่เกี่ยวกับอิตาลีได้อีกต่างหากนะคะและถ้าเป็นสร้อยเวลาใส่เป็น single line แบบนี้ก็น่ารักนะคะพี่ๆไม่จำเป็นต้องมีตัวห้อยด้วยซ้ำนะสร้อยเส้นนี้มันเป็นงานทองโบราณเปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้ค่อนข้างสูงมากถึง แปดสิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวล็อกจะเป็นลักษณะนี้ไอรินลืมให้แจ้งให้ดูนะคะจะเป็นปากนกแก้วแล้วมีตัวห่วงให้ล็อกเนี่ยสองชั้นชั้นในระยะห่วงอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นิ้วและชั้นนอกก็คือใส่ได้ยาวสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะสายโซ่เป็นอย่างนี้ค่ะจะคลอดกันเป็นห่วงหน้าแบนทองหนัก ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด กรัมเพชรรวมทั้งหมดจะมีอยู่ที่ เก้าสิบหก เม็ดค่ะน้ำหนักเพชร หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตไซส์เพชรอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ตังและความขาวของเพชรคือน้ำ เก้าสิบเจ็ด ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆนะคะพลอยทั้งหมดมีด้วยกัน หกสิบหก เม็ดน้ำหนักพลอยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กะรัตค่ะทีนี้เราจะใส่ให้ดูใส่ขึ้นคอแล้วสวยเช่นนี้เลยนะคะและไม่พอเท่านี้นะคะพี่ขาตัวสร้อยทับทิมสยามตัวนี้เราเจอเนื้อคู่เขาเราเจอต่างหูที่เข้าเซตกับเขาแล้วมันเข้าได้กันอย่างลงตัวมากโดยเฉพาะ character ของแบบแล้วสีของพลอย sizing ของพลอยมันไปด้วยกันได้ดีทีเดียวแหละนะคะชิ้นนี้ เรามีใบรับรองพลอยให้เรียบร้อยแล้วพลอยสวยจัดๆค่ะ คุณภาพคือเรียกว่า top form เลย ถ้าเจอแบบนี้เม็ดใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าหลักเป็นกี่แสนกี่ล้านนะ คุณภาพตัวนี้ดีมากๆเลย เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ทองหนัก สิบเอ็ดจุดสี่ห้ากรัม เพชร หนึ่งร้อยแปด เม็ด น้ำหนักประมาณหนึ่งกะรัตยี่สิบ ไซส์ของเพชรจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ตังค่ะ ทับทิมมี หก เม็ด แกะชั่งได้ สองกะรัตแปดสิบ สตางค์นะคะ ความยาวของต่างหูคือ สามจุดแปด เซน และกว้าง หนึ่งจุดห้า เซน ทีนี้มาดูในส่วนของใบ cer พลอย ด้านบนสุดจะเขียนเป็น Natural Ruby ตัวนี้เราส่งตรวจจาก Lab ไอ จี เอ Laboratory นะคะ เป็นมาตรฐานสากล น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดห้าสี่ กรัม เป็นน้ำหนัก gross weight คือชั่งทั้งตัวเรือนนะคะ ส่วนที่เป็น measurement เนี่ยเขา random พลอย หนึ่ง เม็ด แล้วก็เขียนออกมาว่า สี่ มิลกว่า คูณ สาม มิลกว่า สีจะออกแดงอมม่วงเป็น shading ของสยามแท้ๆ และ comment จะเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นเผาเก่าคือ H ตัวเดียว Origin เป็นสยาม ก็คือแน่นอนเป็นโซนตราดจันทบุรี โซนตะวันออกมีที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ส่วนสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายจะเป็นสเกลของน้ำหนักพลอยค่ะ เซตนี้ไอรินส่งต่อให้แบบพิเศษมากๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตั้งรับให้ดี เอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะสร้อยเส้นนี้เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดไปเจอที่อื่นแม้กระทั่งไปจันทบุรีเองคุณภาพขนาดนี้ไอรินเชื่อว่า สามแสน บวกลบต่างหูคู่นี้ต้องมีประมาณแสนหนึ่งแล้วค่ะนะคะ ฉะนั้นทั้งเซตนี้เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนอยากได้รอเนื้อคู่ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ มาถึงตัวที่เป็นเขียวส่องกันบ้าง และเขียวส่องวันนี้คือมากับสีเขียวอมเหลือง เป็น character ของเขียวก้านมะลิหรือเป็นที่นิยมมากๆเลย เขียวส่องที่นิยมมากๆก็จะมีเขียวแบบบิดเหลืองๆแบบเนี้ย แต่ถ้าเขียวอมน้ำเงินจะไม่ไม่เล่นกันเลยนะคะ และเขียวอีกเขียวนึงคือเขียวจริงๆที่ไม่ติดเหลืองและไม่ติดน้ำเงิน แต่คนโบราณเขาจะชอบแบบนี้กัน สมัยก่อนเขาจะหากันมากเลยว่าถ้าได้เขียวส่องหาเขียวก้านมะลิให้ได้นะ เพราะว่าสีมันจะเป็นสีที่สดใสไม่เข้มมืดเหมือนกับชีวิตที่สุขสกราว เขียวแบบนี้คนจันจะเรียกว่าเขียวบุตร แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเขียวเข้มแล้วก็ไม่ติดสีเหลือง อันนั้นเขาเรียกว่าเขียวมรกต เซตนี้จะมีต่างหูเข้าเซต เห็นไหมคะว่ามันมันฟุกบังเอิญจับเนื้อคู่ได้ ไอรินต้องเรียนว่าไม่ได้มาด้วยกันจริงๆนะ ไม่ได้มาด้วยกัน แต่บังเอิญว่าสีเขาเสมอกันเป๊ะเลยค่ะ ส่วนของเซตนี้ใบรับรองพลอยของสร้อยคอมีแล้วขาดทำต่างหู เดี๋ยวถ้ารับปุ๊บเราจะทำใบ cer ต่างหูส่งตามนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มดูต่างหูก่อนว่ารายละเอียดเป็นยังไง ดูในกล้องว่า filing ดีจริงไหม สีสวยเอ่อก้านมะลิเป็นแบบไหน อ่าพี่ๆดูค่ะ ระยิบระยับมาก พลอยคู่นี้เป็นสีเสมอกัน sizing เท่ากันนะคะ และถูกเจียระไนมาอย่างดี ไฟเต็มเม็ดทั้งคู่เลยบวกกับเพชรที่ประประดับเนี่ยขาวด้วย น่ารักมากๆ เปอร์เซ็นต์ทองคือ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทอง สามจุดหก กรัม เพชรมี ยี่สิบ เม็ดไซส์เพชรอยู่ที่ประมาณ สอง ตังค์ ฉะนั้นน้ำหนักเพชรตีกดๆคือประมาณ สี่สิบ สตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรจะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ซะส่วนมาก ไม่ค่อยเจอ เก้าสิบเจ็ด นะคะ อาจจะมีอยู่ในบางจำนวน ความสะอาดเป็น วี วี เอส ทั้งหมด ส่วนพลอย สอง เม็ดเราแกะชั่งได้ หนึ่งจุดเก้าสอง กะรัตค่ะ ความยาวและกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าก้านต่างหูจะเป็นก้านเสียบง่ายๆค่ะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของสร้อยที่เข้าเซ็ตกับเขาเลิศมาก ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไอรินจะชอบสีเขียวก้านมะลิแบบนี้แหละ แต่เขียวเขียวที่ไม่ติดน้ำเงินไอรินก็ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกเราจะชอบสีประมาณนี้เรารู้สึกว่ามันดูสดใส แต่บางคนก็ชอบเข้ม อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์จริงๆ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ขอให้พลอยเป็นพลอยที่มีคุณสมบัติที่ดี คือหนึ่งเป็นพลอยที่สีเขียวเสมอกันทั้งอันนะคะ แล้วก็มีความใส ไม่เป็นพลอยเนื้อเทียนเนื้อแพร คือมืดตันอะไรประมาณนี้ และถูกเจียระไนได้เป็นอย่างดี เช่นสร้อยเส้นนี้นั่นเลยนะคะ นี่คุณสมบัติที่ดีมากๆ รวมอยู่ในสร้อยเส้นนี้ทั้งหมดแล้ว เปอร์เซ็นต์ทองคือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สามสิบแปดจุดห้าสอง กรัม เพชรรวมทั้งหมดมีด้วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ สอง กะรัต ไซส์ของเพชรจะอยู่ที่ หนึ่ง ตังครึ่งถึงเกือบเกือบสองตังโดยเฉลี่ย คุณภาพเพชรเป็น จี เอฟ Color เทียบเท่า เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆ เขียวส่องทั้งหมด สิบ เม็ด ชั่งได้ สิบเก้า กะรัต เก้าสิบ สตางค์ สร้อยเส้นนี้มีความยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วครึ่ง และส่วนห้อยมีความยาว สาม เซนพอดี สายสร้อยจะเป็นลายแบบนี้สวยงามนะคะ สวยงาม และตัวล็อกจะเป็น ลิ้นสไลด์ ปึ๊บ หูค้างคาว double lock หนึ่งข้าง งดงาม เราทำใบรับรองพลอยจากสถาบัน ไอ จี เอ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีเป็นเล่มใหญ่เลย หน้าแรกบรรทัดแรก เขียนไว้ชัดเจนนะคะ เป็น necklace คือสร้อยคอ ส่วนต่อมาเขาเขียนไว้ว่าเป็น natural sapphire เป็นพลอยธรรมชาติ น้ำหนักทอง สามสิบแปดจุดห้าสอง กรัม measurement ก็คือ random พลอย หนึ่ง เม็ดนะคะ แล้วก็แจกแจงว่าเป็นหน้ากว้างยาวกี่มิล ทีนี้ขอข้ามมาในส่วนของสีเลย เห็นไหมคะว่าสีจะระบุว่าเป็น yellowish green เป็นสีเขียวของก้านดอกมะลินั่นเองนะคะ คอมเมนต์เป็น heat บี อี นะคะ คือเป็นการเผาโดยใช้แบเรียมเร่งความร้อนและไล่สีพลอยด้วย ให้มีความสดฉ่ำขึ้น ไม่น่ามันถึงสวย และสุดท้ายค่ะ ระบุไว้ว่า natural sapphire ทั้งหมดตรงนี้มีน้ำหนัก สิบเก้ากะรัตเก้าสิบ สตางค์ในบรรดา สิบ เม็ด ทีนี้มาดูค่ะ ไอรินแต่งตัวให้ดูแล้วว่าเวลาใส่ขึ้นหู ขึ้นคอและสวยขนาดไหน สวยไหม เลิศมากนะคะสำหรับสร้อยคอเส้นนี้แล้วก็ต่างหูเข้าเซตที่มีสีที่ดีที่สุดเลย และบวกกับราคาที่เบากระเป๋ามาก ส่งต่อในราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ วันนี้ใครที่ดูอยู่บางท่านอาจจะแบบเอา เอา เอา อยากได้ทุกอย่าง เงินมีอยู่แล้ว มันถูกด้วย ได้ของดีด้วย แต่จะทันไม่ทัน แล้วแต่โชคลาภวาสนาละกันนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ มาดูกันที่สีเหลืองบ้าง ในส่วนของบุษราคัม เส้นนี้ top form อีกหนึ่งชิ้น ต้องเรียนว่ามันมีความสวยสมบูรณ์ของเนื้อพลอยและในเรื่องของ character ของแบบ รวมถึงความคุ้มค่าที่มันมาเป็นเซตแบบนี้ ไอรินบางชิ้นมันไม่ได้มาด้วยกัน ไอรินได้ match เซตให้อย่างลงตัวเลยค่ะ สวยงามแต่ส่วนตัวนี้มาด้วยกันทั้งเซตและราคาถูกที่สุด คุณภาพขนาดนี้ได้ราคาแบบนี้ได้ด้วยหรือมาดูกันนะคะเป็นยังไงบ้างพลอยแต่ละเม็ดอย่างสวยเลยเดี๋ยวไอรินให้ดูช้าๆ คู่บน ไล่รองลงมาค่ะ ทุกเม็ดเป็นสีเหลืองของบุตรน้ำทองนะคะ พลอยมีความสวยใสสะอาด filing ดี และมากับแบบดีไซน์ที่ทันสมัยมากๆค่ะ และใส่ได้ทุกวัยจริงๆค่ะ เรียบร้อยดูดีแบบคลาสสิก ด้านหลังเม็ดทองจะเป็นแบบนี้นะคะ และตัวล็อกตัวนี้ก็ double lock เป็นลิ้นสไลด์ค่ะ มีหูค้างคาวบนล่างสองด้าน ไว้กันเหนียวอีกทีหนึ่งกันตกหล่น รายละเอียดส่วนของสร้อยนะคะ เปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐาน สิบแปด เค ค่ะ ทองหนัก สามสิบหกจุดเก้าเก้า กรัม เพชรรวมทั้งหมดตรงนี้จะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด คุณภาพ วี วี เอส ทุกเม็ดเลย ขาวและสะอาดมาก ห้าร้อยสามสิบสี่ เม็ดน้ำหนักเพชรตีกดๆเลยนะคะ สามกะรัตเจ็ดสิบ อาจจะเกินก็ได้ ไอรินตีกดไว้มาก และส่วนของไซส์เพชรจะ start up ที่ไซส์ สาม เม็ดสองตังถึง หนึ่ง ตังครึ่ง หรือไซส์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ตังเนี่ยแหละค่ะ ถึงตังครึ่ง บุษราคัมมีด้วยกันทั้งหมด สิบ เม็ด น้ำหนักของพลอย สิบหกกะรัตยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ทีนี้มาดูใบ cer พลอยกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของปกแรกเขาก็เขียนไว้เหมือนกันว่าเป็น necklace นะคะ เป็นสร้อยคอ identification เขียนไว้อีกว่าเป็น natural sapphire น้ำหนักเราแจ้งไปแล้วตรงตามเล่มนะคะ measurement พลอยคือหน้ากว้างพลอยค่ะ random ออกมา หนึ่ง เม็ด สีของพลอยค่ะ ข้ามมาดูสีเลยเป็นสีเหลือง เหลืองจริงๆ เหลืองอลาม ตัวนี้เป็นสีน้ำทอง และคอมเมนต์ก็คือเป็นเผาแบริเลียม ทีนี้ในส่วนของ sapphire ระบุชัดเจนว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ สิบหกกะรัตยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ อีกหนึ่งด้านจะเป็นภาพของ Product และเขียนว่า Origin มาจากที่ใดนะคะ ตามนี้เลย มาจากสยามไทยแลนด์ อ่าแน่นอนเป็นบางกระจะส่วนเซตของเขามันคือต่างหูค่ะมาโฟกัสต่างหูกันนิดนึงว่าสวยงามขนาดไหนนะคะได้ทั้งเซตเลยคุ้มนะไม่ต้องไปสั่งทับไม่ต้องเสียค่าแรงไม่ต้องเสียค่าซิกทองไม่ต้องมาง่วนหาพลอยหรือจะเอาแบบไหนอย่างไรแบบนี้ลงตัวที่สุดแล้วค่ะแล้วไอรินมองว่ามันไม่เยอะไปไม่น้อยไปแบบนี้ใช้ได้บ่อยกว่างานเล็กงานใหญ่ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะเปอร์เซ็นต์ทอง เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทองหนัก สิบจุดหกเจ็ด กรัมเพชรรวม เก้าสิบแปด เม็ดค่ะน้ำ เก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส น้ำหนักเพชรประมาณ หนึ่งกะรัตสิบ ตังค์ไซส์ของเพชรเล็กที่สุด หนึ่ง ตังค์และใหญ่ที่สุด สี่ ตังค์ที่ประดับในต่างหูคู่นี้นะคะบุษราคัมมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เม็ดน้ำหนักบุตรคือ สี่กะรัตห้าสิบห้า สตางค์ด้านหลังเป็นก้านเสียบค่ะความยาวของต่างหูคู่นี้อยู่ที่ สามจุดห้า เซน งดงามมากๆค่ะสีก็จะเป็นสีเซตของสร้อยเลยเป็นสีบุษราคัมน้ำทองแบบจะตุ้งติ้งดุกดิกไม่แข็งกระด้างแบบดีทีเดียวค่ะทีนี้มาดูในส่วนของใบรับรองพลอยค่ะออกเล่มโดยสถาบัน ไอ จี เอ เช่นเคยค่ะขึ้นหัวตัวใหญ่เลยว่า Natural Sapphire น้ำหนักทองแจ้งไปแล้วส่วนของ Measurement ก็คือ Random พลอย หนึ่ง เม็ดนะคะออกมาอยู่ที่ เจ็ด มิลกว่าคูณห้า มิลกว่าสีเป็นสีเหลืองค่ะคอมเมนต์เผาแบริเลียมและ Origin เป็นสยามสุดท้ายที่เขาระบุไว้ก็คือบุษราคัม สี่ เม็ดน้ำหนักอยู่ที่ สี่กะรัตห้าสิบห้า เวลาใส่ขึ้นเซ็ตแล้วสวยเบอร์นี้เลยค่ะ สวยมากไม่ใช่สวยธรรมดาสวยมากแบบดีด้วยนะคะเพชรทองเยอะมากมายรายละเอียดเราแจกแจงให้อย่างครบถ้วนและพี่ๆรีบตัดสินใจเซตนี้ไอรินการันตีว่าประหยัดไปหลายแสนค่ะส่งต่อราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะได้เซตสุดคุ้มปกติสร้อยเส้นหนึ่งก็ไม่น่าจะต่ำประมาณ สามแสน ปลายแล้วต้องมี สามแสน ปลาย สี่แสน ต้นบุษราคัมแพงมากค่าแรงหลายหมื่นต่อเส้นต่างหูคู่นี้ก็ต้องมีแสนกลางๆแล้ววันนี้ได้ทั้งสร้อยได้ทั้งต่างหูราคาเบามากๆนะคะไม่ใช่แค่เส้นนี้ที่ราคาเบาทุกรายการที่นำมาคือสวยสดงดงามและราคาสบายกระเป๋าทั้งหมดค่ะและแน่นอนมันมีอย่างละเซตอะนะคะฉะนั้นวันนี้คนดูเยอะมากนะคะเชื่อไหมว่าอนาคตรีวิวของเราลูกค้าจะเยอะกว่านี้ไปเรื่อยๆอีกเพราะว่าไอรินเป็นเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวที่รีวิวขายเพชรแบบตรงปกสุดๆแล้วมีการแจกแจง declare เรื่องทอง declare เรื่องเพชรตรวจจริงแล้วก็ไม่มีหมกเม็ดแจ้งแถลงตรงทุกสิ่งอย่างราคาสมเหตุสมผลที่เดียวจริงๆค่ะพี่ๆเลยมั่นใจมากนะคะแต่ละท่านตัดสินใจอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้รับคำชมเยอะมากว่าเออตรวจจริงแล้วเวลาซื้อปุ๊บเราส่งภาพตรวจเปอร์เซ็นต์ทองอะไรให้เรียบร้อยเลยตรวจเพชรตรวจทองมีหมดเรียกว่าเคลียร์กันทั้งนั้นเลยทีนี้ สี่เซตสุดคุ้ม พี่ๆสามารถนะคะ inbox มาหาหรือ direct message หรือติดต่อเราทางช่องทางทั้งหมดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ มาได้หมดเลยนะคะ และช่องทางทั้งหมดติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่ต้องเกรงใจ ส่วนเซตนี้ค่ะที่ใส่อยู่กับคอนะคะ ไม่ได้ถูกรีวิว แต่เชื่อว่ามีถามตลอดไอรินใส่อะไรถามทุกรอบ เซตนี้เป็นหลุดจำนำอีกหนึ่งชิ้น ยังไม่ได้ถูกรีวิวกำลังทำรายละเอียดสเกลตรวจเพชรตรวจทองอย่างครบถ้วนที่แน่ๆเซตนี้ราคาแจ้งก่อน แจ้งราคาก่อนกับน้ำหนักเพชรโดยประมาณนะคะ น้ำหนักเพชรโดยประมาณไม่ต่ำกว่า สิบสอง กะรัตและคุณภาพเพชรน้ำ เก้าสิบแปดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาไกลนิดนึงนะคะ ไม่ถึง ห้าแสน และมีเซตเดียวอยากติดตามก็ดูในรีวิวถัดๆไปละกัน แต่ถ้าใครใจร้อนอยากได้เร็วคิดว่าถูกมาก เพราะสร้อยเส้นเดียวฉันก็ต้องซื้อ เจ็ดแปด แสนแล้ว direct มาหา ติดต่อช่องทาง ไลน์ Official มาเลยนะคะ วันนี้ไอรินต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ